ฉันเจออะไรบางอย่าง อะไรอ่ะ โอ้โหสูญหายที่กำลังตามหา ทำไม แล้วบอกจะไปหาปลา ตาทองมาไม่เห็นช็อตเด็ดนะเนี่ย
ไหนวะ
รอตาทองอยู่ตาทองอยู่ไหนไงยังไม่ถึงเลยมารอดักอยู่
ไม่ไหว นี่
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
นะ ไอ้เหี้ย
โอ๊ย อายเขาไหมเนี่ยมาดู
เดี๋ยว
ข้างถนนเลยรถผ่านไปผ่านมา
ฝากว่าฝากว่า
ฝากรถฝากรถ <laughs> จะมีคนจอดนะ
ไม่หยอกกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยอ่านเครื่องบอกสวัสดีครับมันถ่ายแล้วมา
กะจะมารอตาทองนะเนี่ย
รถจะชนกันตายไอ้เหี้ย
เนี่ยขึ้นกับรถปูนไปเลย
ฝากเลย
รถปูนกวักยังไม่จอดเลย
เรื่องไม่ก็ต่อ มาก็ได้จะไปทุกคน เบรกเบรกปั๊บ ตาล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 าตาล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 าตาสองคลิปลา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 มาลาลา แบบนั้นมาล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 า ตาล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 าตาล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 า ตาลาลาลา
ตาทองอดเห็น
อย่างนั้น ที่ผาจะทองมาแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่เข้าบ้านนะ
มัน จะอัดคลิปทื่อจะทองไหม
ไม่เข้าบ้านนะ ทรงนี้เนี่ยเลอะ
เขาได้วะ
เลอะ
น้ำดู
ล้างตัวก็เลย
เข้ามา สวัสดีครับจะถึงไหน แล้วต่อไปนี้จะฟัง เดี๋ยวเราลงมากัน
กางเกงจะหลุดแล้ว
รถมาที่บ่ายแล้ว
กางเกงจะหลุดแล้ว
เรื่องอะไรวะ
กางเกงจะหลุดแล้ว
ทางหัวมั้ง
<laughs> มองกันใหญ่เลย ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น